ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ประเทศรัสเซีย
บราซิลเลยเหรอ
รัสเซีย
ก่อน อ่ะก็คือเดี๋ยวนี้เข้าสาระนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการจับฉลากนะครับ ว่าใครจะเป็นคนตื่นคนแรก
ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งครับสำหรับที่ฮ่องกงนะครับทริปแรกที่ผมเคยขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเราจะไปหาทุกคนนะจ๊ะ
Now we are at airport.
มีเวลาทานอาหารเช้ากันอยู่
No, it's not a breakfast. It's lunch time.
ห่วงอย่างมึงนี่มันมื้อเช้า ว่าแม่นมื้อเที่ยง you know.
Ah, you look at the clock.
เออ อินเตอร์วีค
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ
เนี่ยตายก้าโห
ไปก้าโหนะฮะ เพราะว่าเรากำลังจะไปไหน
ฮ่องกง
ฮ่องกง
งอโหจุ้งยี่เลย
ตอนนี้เรากำลังจะไปเขาเรียกว่าบินไปหาเป็นแฟนนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราจะบินไปแบบว่า fan meeting กับ Pit Babe 2
ใช่แล้วนี่คุณแต่งตัวธีมอะไรเนี่ย
ธีม Balenciaga
คุณเป็นสีชมพูเป็นสีฟ้า เฮ้ยมันอันนี้มันธีมเดียวกับภูพาเวล first date เพราะอันนี้เป็น first fan meeting
ไม่ที่จริงไม่ได้นัดด้วยนะ แต่มันได้อยู่นะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วใจตรงกัน
เข้าใจ
เหมือนแบบบางทีใส่รองเท้าก็ตรงกันนะ
เออ
นะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีครับผมเปิด vlog
พร้อมเปิด vlog ครับผม
เราเปิดไปแล้วว่ากำลังจะไปฮ่องกง fan meeting
ไปภูเก็ต
ฮะ
ใช่นี่ที่ภูเก็ต
เอาเหรอ อ๋อ ที่บอกไว้เปิดพูลวิลล่า
ใช่
อ๋อฮ่องกงไม่ได้ไปผม
นี่ไปเกาหลีอ่ะ
อ๋อนี่ไปเกาหลีอันนู้นอ่ะ เอาคิดไม่ทัน
stun เลย stun
stun stun นะจ๊ะ stun เออ ส่วนคนนู้นไม่พูดอะไรเลย
กับเถิน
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 รู้จักเถินป่ะ
ไม่รู้คืออะไรวะ
เป็นอำเภอหนึ่งในลำปาง
ยังไม่รู้จริง
ไม่รู้จักเลย
เลยนะ
อะไรคือเถินวะ นี่ส่วนคนนี้เป็นไงครับ บินครั้งแรกกับ Pit Babe 2
ไปด้วยกันเหมือนเดิม ไปกันต่อ
ไปเดินต่อ
ไปเถินไง
ไปเถินอะไรบ้านทับเทนส่วนน้องรีน้องรี ง่วง น้องรีบอกง่วงแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูทั้งวันเลยนะครับ ก็หลาย ๆ คนก็จะถือนะครับ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ บอกไว้ก่อน
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลัง
สวัสดีครับนี่ครับ
พวกเรากำลัง
ขึ้นเครื่องกันเลย แล้วเจอกันที่ฮ่องกงครับ เย้
ตื่นเต้นไหม
First time, first time. We are so excited. Can't wait to see you.
See you ฮ่องกง ตอนนี้พร้อมนอนแล้วครับ
เราไปป๊อกโกแลตกันก่อน
ตอนนี้เราก็ถึงฮ่องกงกันแล้ว
หนาวมาก
ทุกคนหลับบนเครื่องกันหมดยกเว้น สายลับเหมวิทย์ครับผมเพราะว่า
ผมเห็นสายลับอยู่
ผม
เห็นพี่สาย
จะต้องคอย
ไม่ผมแอบเห็นคุณคอตกอยู่วัน5 นาที
แล้วก็ไม่เหมือนมันบูบแป๊บเดียวแล้วก็ไม่หลับดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางออกจากสนามบินแล้วก็ไปกินข้าวกันครับแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตเข้าห้องน้ำกันก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหาร
เข้าห้องน้ำเลยพี่
ผมจะทำคอนเทนต์ให้กาฟิล ก็คือผมจะ ถ่ายกาฟิล กับ airport ทุกๆที่ที่เราไปแล้วก็บอกได้ก็ spoil ไว้ก่อนฝากติดตามด้วยครับ
ครบประเทศเมื่อไหร่โพส
ถูกต้อง
บางประเทศอาจจะลืมบ้าง เป็นคลิปนะเป็นคลิป
เพราะว่าครั้งที่แล้วผมเคยทำที่ฟิลไปดูทุกที่แล้วเหมือนกันแต่เป็นรูป คราวนี้ผมจะเพิ่มวิดีโอไป
รอบที่แล้วนี่เขาลืมเนี่ย
ใช่ไม่ลืมไปสองที่ผมจำไม่ได้ รอบนี้จะพยายามเก็บให้ครบครับ
ถึงแล้วนะครับที่ฮ่องกงนะครับตอนนี้เพิ่ง land กำลังขึ้นรถไฟเพื่อไปเอากระเป๋าแล้วก็เข้าตม.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ฮ่องกงเรียบร้อยแล้ว ให้ดูแต่ละคนหน่อย
เจ๊
เจ๊เจ๊นี่
อันนี้คือแมงกะพรุนหัวกระพุน
ผมจะพาทัวร์ดีกว่าว่าพี่ๆคนอื่นทำอะไรกันบ้าง สวัสดีครับ
ครับผม
ถามความรู้สึกหน่อย ตอนนี้เราถึงที่ฮ่องกงแล้ว
จัด มาก
ก็เลยเนี่ยรออาหารอยู่
คือมาถึงเนี่ย
คือกล้องมาปุ๊บคุณต้องใส่แว่นจับผมทำไมมัน
ก็ต้อง act หน่อย ต้อง act หน่อยจะให้มา อยู่ในกล้องแล้วมันไม่ act ไม่หล่อได้ไงอ่ะ
อันนั้นกล้องจับแต่
act นิดนึง ส่วนนี้กล้องยังไม่รับ
อันนี้กล้องยังไม่รับแต่
act นานแล้วเนี่ย อ่ะ
ไม่พูดด้วย
ไปเปิดเพลงแก top 10ก่อนไปเลย
ไม่เปิดพร้อมกันเหรอ
เฮ้ยไม่เอาเปิดเลยเปิดเลยเราตัด choice ตัด choice
ทีละคนออกเลย
เปิดเลยเปิดเลย
หยิบมาหยิบมาแล้วเปิดพร้อมกันมา
ความสวยมีจริง
โอ้โหจับแล้วจับแล้วไม่สนละ
อะไรนะ
8 โมงโอเคยังไม่แย่
9 โมงว่ะ
โอ้ย7 โมง
ไม่เป็นไรเขาเลิกงานแล้ว
หรือ
โมงคนเหรอ
โอเค
อยากดูของเพื่อน
ตีขึ้น6 โมงเว้ย
เพิ่นมา
ไม่มี
ผม9 โมงครับ ฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆนะครับ
10แน่10แน่
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเด็ดเหรอ
9 โมง9 โมง
8 โมงครับ
ยัง 8 โมงครับ
พี่ลี
เป็นตัวแทนเปิดคอมเมนต์อันสุดท้ายนะฮะซึ่งเวลาเนี้ย10 โมงแต่เบนซ์ไม่มาไง ให้พี่ใหญ่ให้พี่ใหญ่
ไม่
ผู้ร่วมชะตากรรมแต่ก็ดีครับเพราะว่าตื่นมาแต่งก่อนเสร็จก่อนก็จะได้ไม่งีบก่อนยาวๆเพราะเหลืออีกที่เหลือก็น่าจะหลายคน คนที่ตื่นเช้ามักมีเวลางีบเยอะไม่ใช่ทำอะไรได้เยอะ เราอย่าไปทำอะไรเยอะแยะตอนเช้าเรา พักผ่อน
สวัสดีครับตอนนี้เวลา7 โมงเช้านะฮะเป็นคิวแรกเป็นคนดวงดี ใช่ไหมพี่สาย
ใช้คำว่าดวงดีได้หรอ
ใช่ได้นะ คนตื่นเช้าเขาว่าดวงดีนะ เพราะว่าได้รับแสงแดดพระอาทิตย์อะไรเงี้ย
แดดบ้าแดด
ดวงดีได้คนแรกครับ ความรู้สึกตอนที่จับขึ้นมาอย่าพูด
เฮ้ยพี่มิวสวัสดีครับ
เอางั้นมิวทำก่อนพี่เลย
ไม่ได้
คนมาพี่กลับไปนอน
หนูเป็นเรื่องของผมลูก
ผู้ชาย first เหรอไม่ใช่ lady first เหรอ
คะผู้ชาย first ค่ะ ก็เคยที่หลังได้ ขึ้นนานแล้วเดี๋ยวนอนงี้
ครับ ล้างหน้าครับผม โอเคฮะพาวิวห้องอะไรนะ2103นะเดี๋ยว เราจะไปดูคนที่แบบ ตื่นเช้าพอๆกับเรา เดี๋ยวมันเห็นว่าเราทำอะไร
ขอดูหน่อยดิ
โอ้โหลก
ลกทิ้ง
เฮ้ย8 โมงทีม8 โมงเขาตื่นแล้ว
เท่าที่ผมกำลังไปแล้วกำลังไปถ้าคุณไม่คุยเนี่ยผมถึงแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่คุยเนี่ยผมถึงแล้วเนี่ย
คุณยังอยู่ในชุดอาบน้ำอยู่เลยนะ
นี่กำลังเปลี่ยนชุด
อ๋อแสดงว่าอาบแล้วกำลังเปลี่ยนไง
นกที่ตื่นเช้าคือนกที่จำเป็นต้องตื่น อุ้ยแจ็คเก็ตสวย มันต้องมีสักตัวให้โดนเอฟหรือเปล่า ครับผมนี่ก็คือ ชุดของเราวันนี้ อันนี้อาจจะได้เห็นกันมาแล้วหลากหลายงานเพราะว่าเป็นชุด Level Up เป็นลุคหนึ่งส่วนทางนี้ <coughs> สีแดงโดนใจ เป็นลุคสอง นี่คือของผม อาจจะเกิดการ F หลังงานเกิดขึ้นโอ้โหนี่แดงโอ้โหใครเนี่ย ดูชื่อหน่อยสิ มิล ของมิลนี่จะเป็นชุด Benefit หลังโชว์ได้ครับผมนี่ก็เป็นชุดของเราใน แฟนมีตฮ่องกงครั้งนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนแล้วขึ้นมาแต่งตัว เราก็มาดูกันอีกทีว่าหลังจากที่ทุกคน แต่งตัวแล้วจะเป็นยังไง
ผมเป็นล็อต ตอน9 โมงหรือว่าเป็นล็อตก่อนสุดท้ายไหมเพราะว่าผมถ้าจำไม่ผิดคนสุดท้ายตอน10 โมงคือพี่เบน แล้วก็ล็อตผมคือล็อตก่อนสุดท้ายก็ยังดีครับได้นอน แต่สุดท้ายก็ตื่นพร้อมเพื่อน7 โมง
ต้องลงไปทานข้าว
เพราะว่าต้องลงไปกินข้าวก่อน มีค่าเท่ากัน
หายใจเข้าพุทธ หายใจออกโท เช้าพยายามอย่าชวนผมคุยผมสติสตังค์ไม่ค่อยมีครับ
สวัสดีครับเช้าอันสดใส พร้อมด้วยรอบสุดท้าย9 โมง แค่เพิ่งแต่งก็ขนาดนี้ละ
นั่งดีๆ
skincare เข้า top 10 ได้เลย
งาน skin ครับวันนี้ งานผิว น้อยแต่มาก
แต่งไม่ทัน
เรียบแต่โก้
ไม่ใช่ว่า
คนสุดท้ายครับ
คือเขาจับฉลากกัน
ใช่ครับผมก็คือโชคดีครับที่ มีดวงเข้ามาก่อนนะครับเอาดวงมาก่อน
คุณลองคิดก่อนว่าบางทีคนอื่นเขาอาจจะเสียสละให้คุณก็ได้
เฮ้ย ไม่มีนะเห็นคนอื่นอยากได้10 โมงหมดนะป๊อป
การที่คุณไม่มาจับฉลากอ่ะมันแปลว่าเป็นการตัดสิทธิ์ถ้าโดยกฎกติกาแล้วจริงๆอ่ะคุณต้องมาคนแรก แต่คือพวกผมเห็นว่าเห็นคุณแบบเอาไปทำงานมาก่อนเห็นคุณเหนื่อยพวกผมก็เลย ลองไปย้อนดูว่าตอนนั้นผมว่าทุกคนน่าจะคิดแบบเดียวกันหมดแหละ
ซึ่งเวลาเนี้ย10 โมงแต่เบนซ์ไม่มาไง ให้พี่ใหญ่ให้พี่ใหญ่
ถือว่า เพื่อนกัน นะ
ตอนนี้อยู่หลังเวทีแล้วก็กำลังกินอยู่คือกินแรงเพื่อนนะมึงอะตอนเนี้ย
แล้วคอหาไม่นี่ละ
ก็คือตอนนี้เรากำลังอยู่ใน process ของการฝึกซ้อม เพื่อที่จะ
กำลังจะ
sound check นะครับ เพื่อจะให้เดี๋ยวไปเจอแฟนๆละเจอแฟนๆละ
แฟนมาแล้วครับ
ไม่
โอ้
เฮ้ย
ไม่ซ้อม
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เลยเยอะเกิน
อันนี้เราหาบุคคลที่หน้าอ้วนที่สุด
ไม่ใช่เราเป็นเหรอ
คุณว่าพี่ผมเหรอนั่นน่ารัก
หน้าใหญ่
น้องเพนพี่สายบอกว่าน้องเพนหน้าใหญ่กว่านี้
เนี่ยดูดิเที่ยวเนี่ยเต็มเฟรมแล้วเนี่ยเอากูมาทำไม
เรียบร้อย
มาโหวตกันครับว่าใครหน้าใหญ่กว่ากัน
เฮ้ยคุณ
คุณทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายก็เลยวิดพื้นหน่อยนิด
วิดพื้นหน่อยวิดพื้นหน่อย
ใจแจ่ม
ไม่มีกล้องไม่ออก
โชว์การไปด้วย
ได้โชว์แรกแล้วครับก็ที่แรกของ
ทำอะไรครับเนี่ย
เป็นก้าวมือเป็นก้าวมือ
เฮ้ย
เราช่วยกันออก
อะไรอ่ะ
อะไร
นี่ปูฮาเวลเป็นไงล่ะ
โอ้โหเฮ้ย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 
ไม่ต้องนับแล้ว
พอแล้ว มันตุยละ
เลเวล ออกกำลังกายอยู่
ถ้าเป็นคุณป้าเดินในหมู่บ้านที่เขาเดินอย่างเงี้ย
เดินเร็ว
ปั๊มไงนะ มานี่มานี่มานี่
มาตรงนี้
มีคนปั๊มกล้าม
อย่าปั๊มเขานะเธอ
ไหนขอท่าดีซิมีเข้าไปดิ
Level up นี่แหละฉันเห็นแล้วใช่ไหมเป็นตัวฉันทั้งตัวและใจ Level up อยากให้รักกันตรงที่ใจไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร Level up
จากวันพรุ่งนี้เราจะไม่เจอกัน ไม่มีฉันแล้วดูแลตัวเองได้หรือเปล่า ก็ได้ไหม You're alright ฝากใจไว้ ก็แต่เป็นเพียงวันแย่งกันไปไกลต้องอยากไปตามทาง สิ่งที่เราเคย
ไปพร้อมแล้วขึ้นมาครับ 林水灵山。
Because น้องโหเจ้าอีเหลนะ
พูพู说你们是主角。แล้วทุกคน ไม่เข้าใจการเล่นเกมเอาขอโทษค่ะ
ก็แต่เป็นเพียงวันแยกกันไปไกลแต่อย่าไปตามทางสิ่งที่เราเคยทำที่เป็นความทรงจำที่ไม่เคยเลือนลาง
First time in Hong Kong.
ว้าวมาอีกไหมมาอีกไหม
Yeah.
Yeah.
Soon, soon.
Soon.
Yeah, soon.
Okay, hope to see you everywhere นะ Okay, love you.
ก็คือชิลๆตอนนี้อีกประมาณ200 คน บวกแฟนไทยอีก300ก็500 I love you. This one for you. ให้ทุกคนมีกำลังใจต่อไปนะครับ เจอกันใหม่
Are you happy? Yeah. If you happy, I'm happy, darling. Have a beautiful day. Bye.
Thank you for your love. Thank you for love.
For you. I wish I will
Welcome to Pit Babe.
Hope you happy. You will go for sure.
Funny.
นี่ทุกคนผมได้นี่มาด้วยลายเซ็นอุ้ยหายาก มีใครอยากได้ไหมครับ ผมขาย1 ล้านบาท
ขอ800,000
1 2 3 4
เลิกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเก็บของนะครับผมก็ถือว่าจบไปแล้วกับ fan meeting ของ Pit Babe 2
เพราะเธอใช่หรือไม่ Pavel, how do you feeling today?
So good. Like, I'm actually so happy. Like, oh my god. Everything was so so good. And then like we were fan signing.
Fan sign.
And then like a lot of fan came and then had a lot of fun. And now we're gonna go eat.
Okay.
Thank you. Okay. Actually,
Want to say something for me?
Yeah, I want to say something.
Have a good night today เด้อ Have a good night today เด้อ ตอนนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับเราจะไปกินข้าวกันครับ
โอเคตัดแปะ1 2 3โชโช
ไปก่อน
โชครับโชครับ ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
วันนี้เรามากินข้าวครับฝนตกหนักมาก
โอ้ rainy rainy.
ตอนนี้ครับของมาเยอะมากบอกเลยว่าพวกเราสั่งกันแบบคือแก๊งกินกันแบบโหดๆ
ลองกิน
ใครตังอ่ะหนู
พี่บ๊อบเป็นไงบอกแล้วเหรอ
อร่อยมากนี่ไงผมซัด
ใช่เขาเขียนมาว่าลงน้ำแตก
เอาไปเอาของเก่าออกครับเดี๋ยวมันจะมาเติมของใหม่
เสร็จแล้วเข้าเป้าเลย ไม่เอาอะไร
กลับแล้วนะครับ
เรา final call แล้วเราจะตกเครื่องแล้ว เราต้องวิ่งแล้วทุกคนไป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 ทริปต่อไปไปเจอกันเวียดนามนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย
Level, level, we level up, level, level, we level up.